นับถอยหลังเพื่อเปิดตัวโครงการ Grab Green Wheel และ ซแว็ก รถพลังงานสะอาดปราศจากมลพิษไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเริ่มต้นจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้กับโครงการ Grab Green Wheel และ ซแว็ก รถพลังงานสะอาดปราศจากมลพิษค่ะ นี่คือการร่วมมือกันครั้งสำคัญค่ะ และแน่นอนนะคะ การเสียบปลั๊กไฟลงไปนั่นคือเหมือนกับการจุดประกายส่งต่อพลังงานสะอาดที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และเป็นการสะท้อนถึงวัตถุประสงค์สำคัญของโครงการนี้ค่ะ ส่งเสริมการใช้พลังงานที่สะอาดและลดมลพิษบนท้องถนนด้วยการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าจัดส่งอาหารของ Grab นั่นเองค่ะ เรียบร้อยนะคะ และช่วงนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพด้านบนเวทีเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารทั้งสามท่านนะคะท่านเชิญท่านผู้ เพื่อบันทึกภาพประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ จากทาง แกร็บ ประเทศไทย ซแว็ก อี วี และแน่นอนค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากทางหน่วยงานทางภาครัฐด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญพี่สื่อมวลชนท่านอื่นได้เลยค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะ ก็ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะสำหรับโครงการดีๆของเราในครั้งนี้ค่ะรถพลังงานสะอาดปราศจากมลพิษค่ะ และทั้งสามท่านยังอยู่กับเราด้านบนเวทีนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพิ่มเติมค่ะเพื่อร่วมถ่ายภาพขอเรียนเชิญผู้บริหาร We have the honor to invite Mister Ingo Paul, co-founder of South Pole Carbon Asset Management, on the stage, please. ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ และนี่คือคณะผู้บริหารนะคะ จากทั้งทาง Grab ประเทศไทยและ ซแว็ก อี วี ค่ะ
โอเค this camera please.
นี่เป็นการจับมือผนึกกำลังครั้ง สำคัญของ
One, two, three.
สองหน่วยงานภาคเอกชนของเราค่ะ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญและตระหนักถึงพลังงานสะอาดการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญผู้บริหารอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณจิรกิจกว้างสุขสถิตค่ะ ท่านผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์องค์กรและโครงการพิเศษแกร็บประเทศไทยด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ แน่นอนนะคะเราก็
ขออนุญาต
จะได้เห็น
ซ้อนไหล่กันนิดนึงนะ
โครงการนี้นะคะ อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ เป็นการใช้พลังงานทางเลือกใหม่
เดี๋ยวขอขยับทางนี้นิดนึงได้ไหมครับท่าน จะได้ center ครับ โอเค ขยับทางนี้
นั่นคือรถพลังงานไฟฟ้าค่ะ ที่สำคัญเราได้
หนึ่งสองสาม
สมรรถนะของเราที่ดีเยี่ยมแน่นอน
หนึ่งสองสามครับ เขาล้วงกระเป๋า
มองกล้องนี้นะครับ
และที่สำคัญนะคะ นอกจากทางสองหน่วยงานเอกชนของเราแล้วค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากทางภาครัฐด้วยนะคะ กระทรวงพลังงานนั่นเอง เรียบร้อยนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนได้ภาพครบถ้วนนะคะ
เดี๋ยวขอกล้องวิดีโอครับ
อ่ะขออนุญาตวิดีโอหนึ่งช็อตด้านหน้านี้นะคะ นี่ อ่ะขออีกหนึ่งช็อตได้ไหมคะ ขอกดไลค์หน่อยได้ไหมคะ Thumb up please เย้หนึ่งช็อตนะคะ นี่ สุดยอดค่ะ ดีเยี่ยมนะคะสำหรับ Grab Green Wheel by SWAG ของเรานั่นเอง ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ และแน่นอนกราบขอบพระคุณท่านเปรมฤทัยวินัยแพทย์ค่ะ ท่านรองปลัดกระทรวงพลังงาน ท่านประธานในพิธีของเรานั่นเองนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีกับการเปิดโครงการ Grab Green Wheel และ SWAG